ครับดูนะครับหาดทรายขาว น้ำใสมากคลื่นกำลังซัดเข้าฝั่งนะครับดูครับประมาณนี้ครับ ใสจนแบบเขียวสะอาดน่าเล่นมากครับเนี่ยครับ ถ้าใครยังไม่เคยมา คิดว่าเป็นสถานที่เช็คอินอีกสถานที่หนึ่งที่น่าเที่ยวนะครับ เกาะล้านนะครับ ถ้าจะมาสปีดโบ๊ทก็คนละสองร้อย นะครับ สามารถเหมาเรือไปกลับได้ ถ้าจะมาเรือ แบบถูกๆก็คนละสามสิบบาท แต่การเดินทางประมาณห้าสิบนาที ถ้าสปีดโบ๊ทก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ดูครับ อันนี้หาดแสมนะครับ ฝั่งนี้จะมีหาดที่สวยก็คือหาดตาอาอาหาดตาแหวนกับหาดแสมเนี่ยสวยครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ น่าเที่ยวนะครับ ดูน้ำนะครับใส นะครับ ใสสะอาดมากครับเนี่ย เห็นเม็ดทรายเลยครับในความที่ใส สะอาดมากครับ นะครับ ช่วงนี้คนจะน้อยนะครับ ถ้าช่วงเทศกาลคนจะเยอะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ มองเห็นเกาะไกลๆด้วยนะครับเนี่ย